สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งกับเพจเครื่องเชื่อม Falcon ครับผมแล้ววันนี้ก็มาถึงคิวรุ่นใหญ่กันอีกหนึ่งคลิปครับกับเจ้าตัวนี้เลยเครื่องเชื่อม มิก Falcon MAX MIG สองห้าศูนย์ ครับตัวนี้มาเป็นแบบฟีดแยกนะครับโอเคฟีดแยกหมายถึงอย่างไรเดี๋ยวผมให้ดูชุดสายก่อนนะก็คือฟีดแยกเนี่ยมันจะมีตัวสายแบบนี้ครับวิ่งออกมาจากหน้าตู้นะแล้วก็จะมาเข้าที่ชุดฟีดของมันตัวป้อนลวดแบบนี้นะครับความยาวห้าเมตรนะครับแล้วก็ตัวฟีดเนี่ยก็จะมีสายเชื่อมอีกสามเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้รัศมีในการเชื่อมเนี่ยแปดเมตรเลยนะครับผมเราเรียกว่าเป็นฟีดแยกเนาะแล้วก็คลิปที่แล้วเราจัดไปแล้วกับงานเหล็กนะครับผมคลิปนี้เรามาจัดเป็นตัวงานอลูมิเนียมกันบ้างนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมีพี่ๆเชียร์กันมามาจัดไปสองตัวกับงานอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะแล้วก็เชียร์ให้ทำคลิปอลูมิเนียมออกมาบ้างก็โอเควันนี้จัดให้เลยนะครับอลูมิเนียมวันนี้นะครับตัวลวดเราใช้เป็นซีรีส์สี่นะครับสี่ศูนย์สี่สามครับขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลแล้วก็ ชิ้นงานเป็นซีรีส์สี่ตัวนี้ครับความหนาห้ามิลชิ้นงานจริงเลยนะแบบโอ้โหหนาเตอะๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยแรงดันไฟกระแสเชื่อมความเร็วลวดผมปรับเรียบร้อยแล้วเนาะก็กระแสใช้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแอมป์ครับผมหน้าตู้นี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเพราะว่าปุ่มซ้ายเป็นโหมดเชื่อมทู่ไฟฟ้านะครับก็ปรับปิดไปเลย Splatter Control ไม่ได้ใช้ครับปุ่มปรับลดสะเก็ดไฟเชื่อมก็ใช้สำหรับงานเหล็กเนาะแล้วก็ตรงนี้กดที่คำว่า Mix เท่านั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเชื่อมกันยาวๆเลยตัวนี้หนาห้ามิลนะครับอลูมิเนียมพร้อมแล้วลุยเลย อ่า เสียงมันจะจี๊ดๆแบบนี้นะครับผมสำหรับงานอลูมิเนียมนะ ก็สำหรับพี่ๆที่ถามว่า Falcon มีแต่เครื่องเล็กๆหรือเปล่านะครับเรามีตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบจนถึงหกร้อยแอมป์นะครับผม เพราะฉะนั้นก็วางใจได้เลยเครื่องเราเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับผมลุยงานหนักได้เลย สองร้อยห้าสิบแอมป์นี่ก็จะเหมาะกับงานตั้งแต่อู่รถหรือว่างานผลิตขึ้นไปเลยนะครับผมซัดยาวๆกันทั้งวันอ่าให้มาดูแนวเชื่อมมันก่อน สวยงามมากผมบอกเลยว่าสวยงามมากผมพยายามซูมเข้าไปให้เห็นเกล็ดเลยนะครับตัวนี้ ใช้กระแสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแอมป์นะครับผมอลูมิเนียมสี่ศูนย์สี่สามความหนาห้ามิลตัวนี้เราใช้ลวด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สวยแบบนี้เลยนะเชื่อมโดยเจ้าตัวนี้ครับ เครื่องเชื่อม มิก Falcon MAX MIG สองห้าศูนย์ ครับทีนี้ขออนุญาตอธิบายอุปกรณ์ประกอบนิดหนึ่งก็จะมาพร้อมกับสายเชื่อม มิก สามเมตรนะครับสายเชื่อมไฟฟ้าสามเมตรสายกราวสามเมตรนะครับผมมีเกจ ซี โอ ทู ให้พร้อมนะครับ เจลจุ่มกันสะเก็ดไฟนะครับผมอะไหล่หัวเชื่อม roller สำรองมีมานะครับถุงมือเชื่อมตัวฟีดตัวนี้ยาวห้าเมตรนะครับอ่า แบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยน่าใช้งานมากตัวใหญ่สมบูรณ์สมบัติแน่นอนนะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งเฟสนะครับเบรกเกอร์ตัวเบิ้มแบบนี้เลยแล้วก็พัดลมอีกสองตัวระบายความร้อนแบบนี้นะครับ ซัดงานหนักๆได้ทั้งวันเลยนะก็เชื่อมลวด ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง ได้เลยนะครับอ่ะครบเซตแบบนี้ถ่ายให้ดูก่อน มาให้ดูแนวเชื่อมอีกทีหนึ่งนี่ สวยมากๆครับ การันตีเรื่องความสวยเลยจริงๆนะครับโอเค เชื่อมโดยเจ้าตัวนี้ครับเครื่องเชื่อม มิก Falcon MAX MIG สองห้าศูนย์ แบบฟีดแยกตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ